สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องครัวน้าเอิร์กนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำ แหนมหมูนะครับกระดูกอ่อนเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้ววิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรานำกระเทียมนะครับลงไปตำก่อนนะครับแบบนี้นะครับ เราก็โขลกแค่ หยาบๆพอนะครับ ให้พอแตกๆพอนะครับ พอนะครับใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเรานำกระดูกอ่อนนะครับ เทลงที่เราจะคลุกนะครับ ต่อไปเราก็นำกระเทียมนะครับที่เราโขลกไว้ ใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับใส่ลงไป ตามด้วยเกลือป่นนะครับ2 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะครับ ข้าวเหนียว1ห่อนะครับ ข้าวเหนียวนี่เราก็ใช้น้ำ ใส่ลงไปสักหน่อยนะครับเพื่อจะให้นิ่มขึ้นนะครับ เราก็ใส่ลงไป หลังจากนั้น เราก็ขยำให้เข้ากันนะครับ แบบนี้นะครับ ขยำให้เข้ากันนะครับสักประมาณ15 นาทีนะครับ ขยำแบบนี้นะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากัน วิธีนี้ ง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ เราพยายามขยำให้เข้ากัน มากที่สุดนะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับสักประมาณ15 นาทีหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ นี่ครับแบบนี้ หลังจากที่เรานวด ไปสักพักนะครับตอนนี้รู้สึกว่าข้าวเหนียวของเราก็จะเริ่ม ละลายแล้วนะครับ นวดอีกสักพักก็ใช้ได้แล้วนะครับ เราก็นวดครบเวลาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ถุงกันนะครับ ตักใส่ถุงนะครับ2 ถุงแบ่งไป2 ถุงนะครับ ตักใส่ถุงนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปแล้วก็ ไล่ลมออกสักเล็กน้อย แล้วก็ม้วนเลยนะครับ นี่นะครับม้วนไว้แบบนี้ จากนั้นก็ใช้หนังยางรัดไว้ รัดหัวท้ายนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำ แช่ตู้ไว้3 วันนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้อีก3 วันเราจะมาทอดดูกัน แล้วพบกันครับ เราใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนำไปแช่ตู้ไว้สัก3 วันนะครับหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าเราชอบเปรี้ยวมาก แบ่งครึ่งกินเอานะครับ แหนมของเราก็ครบ3 วันแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาแกะ ทอดกันนะครับ เตรียมตัวทอดเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับ เราใช้ ไฟค่อนข้างอ่อนนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวจะไหม้นะครับ ใส่น้ำมัน แหนมของเราก็มีกลิ่นออกเปรี้ยวๆแล้วนะครับ รอทานรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาทอดกัน ยิ่งเราหมักนานแหนมของเราก็จะยิ่งเปรี้ยวนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะชอบเปรี้ยวหรือชอบเปรี้ยวไม่มากนะครับ น้ำมันของเราก็เริ่มได้ที่เลยนะครับเรานำแหนม ที่เราทำไว้นะครับลงไปทอดเลย ใส่ไปหมดเลยนะครับถุงหนึ่ง เด็กถุงหนึ่งจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ทอดให้เหลืองนะครับให้เหลืองกรอบ คอยดูไฟด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าให้แรงมากนะครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆกลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับ แหนมสูตร ครัวน้าเอิร์กนะครับ คนบ่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเหลืองนะครับเหลืองกรอบอะครับ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับเดี๋ยวก็มากลับหน้ากัน เมนูนี้ก็เป็นเมนู ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ใครๆก็ทำได้นะครับ จะเป็นเมนูกับข้าวก็ได้นะครับกับแกล้มก็ยิ่งดีเลยนะครับ กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำมันในตัวของหมูนะครับก็จะเริ่มออกมานะครับ เบาไฟลงนิดนึงนะครับ ได้ข้าวสวย สักจานก็จะดีมากเลยนะครับตอนนี้ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนื้อหมูของเราสีจะเริ่ม ออกแดงๆแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ขอให้มันเกรียมๆอีกสักนิดหนึ่ง อดใจรอกัน สักนิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้กินแหนมกันแล้ว อีกสักพักก็จะใช้ได้แล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศดีด้วยนะครับเพื่อนๆบรรยากาศฝนตกนะครับ แหนมของเราก็สีสันน่ารับประทานแล้วนะครับ เราปิดแก๊สนะครับเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกัน เราใช้กระชอนรองนะครับ กรองน้ำมันทั้งหน่อยนะครับ ตักกรองน้ำมันออกนะครับ จะได้ไม่มันมาก นี่นะครับเพื่อนๆ ตรงกระเทียมนี่รู้สึกว่าจะโคตรอร่อยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ ตะหลิวขูดออกมาสักหน่อย นี่นะครับกรองน้ำมันไว้ เสิร์ฟเลยนะครับวันนี้มีข้าวเหนียวด้วยนะครับแล้วเราก็กินคู่กับผักกาดขาว แตงกวาถั่วฝักยาวนะครับนี่นะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับใส่ลงไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกนะครับ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แหนมหมูซี่โครงอ่อน สำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องครัวน้าเอิร์กด้วยนะครับขอบคุณมากครับ